อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลลอฮุมมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัด อัมมาบาด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านประเสริฐทัพเสน นายกสมาคมศิษย์เก่าอิสลามวิทยาลัย ประธานจัดงาน นายสมบูรณ์ สาลีพันธ์ ผู้อำนวยการอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเจ็ดทศวรรษ ศิษย์เก่า อวท เพื่อหารายได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้า เด็กยากจนที่เรียนดีในค่ำคืนนี้ จากคำกล่าวรายงานของท่านประธานจัดงาน ทำให้ทราบถึงความตั้งใจ การปฏิบัติงานของคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย และพี่น้องที่สนับสนุนในค่ำคืนนี้ทุกท่าน อันเป็นการแสดงออกถึงความรัก ความสามัคคี ความสมานฉันท์ การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย การประสานความร่วมมือซึ่งกันและกัน ของเราชาวอวท อันเป็นพลังที่สร้างสรรค์พัฒนาอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ของเราให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้น กระผมขอแสดงความยินดี ต่อเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานความเพิ่มพูน ความดีงาม แก่พี่น้องทุกท่าน และขอเปิดงานเจ็ดทศวรรษศิษย์เก่า อวท เพื่อหารายได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้า เด็กยากจนที่เรียนดี ของพี่น้องชาวอวทในค่ำคืนนี้ ณ บัดนี้ ขอขอบคุณทุกท่านครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ครับลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญท่านประธานจัดงาน ท่านประเสริฐทัพเสนนายกนายกสมาคมศิษย์เก่าอิสลามวิทยาลัยแห่งประเทศไทยมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธี ครับและพร้อมกันนี้นะครับในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญนะฮะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะที่นั่งอยู่ตรงบริเวณด้านหน้านะครับขึ้นสู่บนเวทีเพื่อบันทึกภาพร่วมกับท่านประธานจัดงานและท่านประธานในพิธีเพื่อเป็นเกียรติแก่คณะกรรมการจัดงานในค่ำคืนนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ท่านรองทั้งสองท่านด้วยนะครับ ทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยนะฮะท่านอาจารย์ ประสิทธิ์ด้วยนะฮะที่นั่งอยู่นะครับเรียนเชิญครับ ท่านอาจารย์สมัยนะครับเรียนเชิญนะครับ แล้วก็ อิหม่ามอะไรนะ ดุสิตนุมีชื่ออะไรอิหม่ามอับดุลรอซัก ครับเรียนเชิญนะครับท่าน อิหม่ามอับดุลรอซักนุดมีนะฮะอิหม่ามประจำมัสยิดคอลิดีนนะครับ บังขึ้นบังอยู่นั่นด้วย ครับในนามคณะกรรมการจัดงานเจ็ดทศวรรษ ศิษย์เก่าอิสลามวิไลแห่งประเทศไทยนะครับใครขอขอบคุณ ดร.มนัส นานาเป็นอย่างสูงนะที่ท่านได้นั้นให้เกียรติ มาเป็นประธานในพิธีในค่ำคืนนี้นะครับพร้อมกับฟันฝ่าอุปสรรคเราะห์มัตความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้โปรยปลายลงมานะครับ